สวัสดีค่ะนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ วิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้คุณครูจะเริ่มต้นบทเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่มีชื่อว่าพันธุศาสตร์ หรือ Genetics เราจะเริ่มต้นกันที่เรื่องที่1เลยนะคะ ก็คือเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างโครโมโซม DNA และยีน ซึ่งเรื่องนี้นะคะจะมีความยากและก็ซับซ้อนมากๆ คุณครูขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนต่อเนื่องจนจบ part ทุกๆ part นะคะ คุณครูขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลย บทนี้นะคะ คุณครูจะอธิบายเกี่ยวกับโครงสร้างของโครโมโซม องค์ประกอบของโครโมโซม DNA แม้กระทั่งยีนนะคะ ซึ่งเป็นสารที่ใช้ในการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม จากรุ่นพ่อรุ่นแม่ไปสู่รุ่นลูกได้ค่ะ ซึ่งเมื่อนักเรียนเรียนจบบทนี้ไปแล้วนะคะ นักเรียนจะสามารถอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างโครโมโซม DNA และก็ยีนได้ค่ะ เรามาเริ่มต้นเข้าสู่บทเรียน โดยการทบทวนความรู้เดิมกันก่อนนะคะ เซลล์ เนื้อเยื่อ อวัยวะ เป็นหน่วยพื้นฐานที่สำคัญของสิ่งมีชีวิต โดยเซลล์เป็นองค์ประกอบพื้นฐานที่มีขนาดเล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิต เซลล์แต่ละเซลล์จะมีรูปร่างลักษณะแตกต่างกันออกไปนะคะ เซลล์ที่มีรูปร่างเหมือนกัน คล้ายกัน ก็จะเข้ารวมกลุ่มกัน กลายเป็นเนื้อเยื่อ เนื้อเยื่อก็จะรวมกลุ่มกัน กลายเป็นอวัยวะ อวัยวะหลายๆ อวัยวะ ก็จะทำงานประสานกันนะคะ เกิดเป็นระบบอวัยวะขึ้นมา และระบบอวัยวะก็จะทำงานประสานกันเช่นกันนะคะ เกิดเป็นระบบร่างกายของเราขึ้นมานะคะทำให้ร่างกายของเราสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ค่ะ ตามภาพนี้นะคะ คุณครูยกตัวอย่างสิ่งมีชีวิต นั่นก็คือมนุษย์นะคะ มนุษย์ถ้าเราส่องเข้าไป เราจะเจอเซลล์เป็นจำนวนมากเลยนะคะ เซลล์มีหลายล้านล้านเซลล์ เมื่อเราส่องเซลล์เข้าไป เราจะพบว่าในเซลล์มีออร์แกเนลต่างๆ มากมายทำหน้าที่แตกต่างกันออกไปเช่นกันค่ะ ภายในเซลล์จะประกอบไปด้วยไซโทพลาซึมและนิวเคลียสนะคะ นักเรียนสังเกตดูภาพนี้นะคะ เซลล์จะมีนิวเคลียสอยู่ตรงกลาง นิวเคลียสจะมีสีส้มนะคะภาพนี้ ภายในนิวเคลียสก็จะมีส่วนประกอบที่มีความสำคัญ นั่นก็คือสารที่เป็นสารพันธุกรรม หรือสารที่สามารถถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม จากรุ่นพ่อรุ่นแม่ไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานได้ค่ะ และสารพันธุกรรมนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไร เรามาดูองค์ประกอบที่อยู่ภายในนิวเคลียสกันค่ะ นิวเคลียสจะประกอบไปด้วย 1 DNA DNA ย่อมาจาก Deoxyribonucleic Acid เป็นกรด Deoxyribonucleic ค่ะ 2. RNA ก็คือ Ribonucleic Acid ค่ะ 3. โปรตีนค่ะ นั่นก็คือโปรตีนฮิสโตนค่ะ ถ้าเราส่องเข้าไปยังนิวเคลียสนะคะ เราจะเจอส่วนประกอบที่สำคัญนะคะ นั่นก็คือโครโมโซมนะคะ โครโมโซมจะมีรูปร่างลักษณะคล้ายๆกับปาท่องโก๋ และเมื่อเราซูมเข้าไปยังโครโมโซม เราจะเจอเส้นใยเล็กๆนะคะ ขดกันไปมา คล้ายๆกับร่างแห และเส้นนั้นนะคะ เมื่อเราซูมเข้าไปอีกนะคะ เราก็จะเจอว่ามันมีกลุ่มก้อนเม็ดโปรตีนอยู่ ซึ่งโปรตีนนั้นนะคะ มีชื่อเรียกว่าโปรตีนฮิสโทนค่ะ ครูยกตัวอย่างให้ดูนะคะ เป็นก้อนสีน้ำเงินนะคะ นี่คือก้อนโปรตีน โปรตีนฮิสโทนนี้นะคะ จะถูกพันล้อมรอบไปด้วยสาย DNA นะคะ โดยโครงสร้างนี้นะคะ เขาเรียกว่านิวคลีโอโซมค่ะ ในสภาวะปกติในขณะที่เซลล์ยังไม่มีการแบ่งตัวนะคะ โครโมโซมจะอยู่ในรูปของโครมาทินก่อน โครมาทินจะมีลักษณะเป็นเส้นใยเล็กๆ ขดพันไปมาคล้ายๆกับร่างแหนะคะ และเมื่อเซลล์เริ่มมีการแบ่งตัว โครมาทินจะเริ่มหดตัวให้สั้นลงสั้นลงค่ะ แล้วรูปร่างก็จะหนาขึ้นนะคะ แล้วมันก็จะรวมตัวกันค่ะ เกิดเป็นโครโมโซมขึ้นมาค่ะ โดยโครโมโซมนี้นะคะ จะประกอบไปด้วยแขนสองข้าง ซึ่งแขนสองข้างมีชื่อเรียกว่าโครมาทิดค่ะ โครมาทิดสองแขนนี้นะคะ จะยึดติดกันที่ปมตรงกลางนะคะ ปมนี้เราเรียกว่าเซนโทรเมียร์ค่ะ และหลังจากการแบ่งเซลล์ โครมาทิดทั้งสองข้างนี้ก็จะแยกออกจากกันค่ะ ไปอยู่คนละเซลล์ค่ะ และก็จะกลายเป็นเส้นโครมาทินเช่นเดิมค่ะ รูปร่างลักษณะของโครโมโซมจะมีรูปร่างคล้ายๆกับปาท่องโก๋นะคะ โครโมโซมจะประกอบไปด้วยโครมาทิดสองข้าง โครมาทิดสองข้างนี้จะเชื่อมยึดติดกันด้วยเซนโทรเมียร์ค่ะ ตามภาพนี้เลยนะคะ จากที่คุณครูได้กล่าวไปแล้วข้างต้นนะคะ ว่าภายในเซลล์เราจะเจอนิวเคลียส ภายในนิวเคลียสเราจะเจอโครโมโซมอยู่ในนั้น และภายในโครโมโซมเราจะเจอเส้นใยโครมาทิน และเมื่อเราซูมเข้าไปยังเส้นใยโครมาทินนั้น เราจะเจอสาย DNA ค่ะ DNA ย่อมาจากกรดดีออกซีไรโบนิวคลีอิกค่ะ ซึ่งเป็นกรดนิวคลีอิกชนิดหนึ่งนะคะ โดยธรรมชาติแล้วสาย DNA จะมีลักษณะเป็นเกลียวคู่ มีลักษณะคล้ายๆบันไดเวียนขวาตามภาพเลยนะคะ โดยมันจะเกิดขึ้นจากหน่วยย่อย หน่วยย่อยที่เรียกนี้จะมาประกอบกันค่ะ ประกอบกันกลายเป็นสายยาวๆ ซึ่งเรียกว่าโพลีนิวคลีโอไทด์ค่ะ โพลีนิวคลีโอไทด์ก็เกิดจากสายนิวคลีโอไทด์หลายๆสายมาเชื่อมต่อกันนั่นเองค่ะ และบนสาย DNA นี้เราจะพบรหัสพันธุกรรม ซึ่งทำหน้าที่ควบคุมการแสดงออกของสิ่งมีชีวิต ซึ่งเราเรียกว่ายีนนั่นเองค่ะ ยีนคือช่วงสั้นๆบนสาย DNA นะคะ ยีนจะทำหน้าที่ควบคุมลักษณะทางพันธุกรรม อย่างเช่น ควบคุมลักษณะของสีผิว ควบคุมลักษณะของติ่งหู ควบคุมลักษณะของสีดวงตา เป็นต้นค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ จากที่ได้เรียนบทเรียนในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างโครโมโซม DNA และยีนกันไปแล้วนะคะ ทีนี้เราลองเข้ามาสู่กิจกรรมเพื่อทบทวนความรู้ความเข้าใจกันก่อนค่ะ กิจกรรมนี้มีชื่อว่าลองซูมเข้าไปข้างใน แล้วจะเจออะไรเอ่ยนักเรียนเห็นแว่นขยายที่ครูมีไว้ให้ไหมคะ บนแว่นขยายนี้จะมีเครื่องหมาย question mark อยู่ มันคืออะไรนะ ให้นักเรียนซูมเข้าไปค่ะ เริ่มตั้งแต่ร่างกายของมนุษย์นะคะ ซูมเข้าไปยังร่างกายของมนุษย์ นักเรียนจะเจออะไร จะเจอเซลล์ เก่งมากค่ะ นักเรียนก็ซูมเข้าไปยังเซลล์ค่ะ นักเรียนจะเจออะไรเอ่ย ภายในเซลล์ก็จะมีนิวเคลียส เก่งมากค่ะ ซูมเข้าไปยังนิวเคลียสค่ะ ในนิวเคลียสก็จะมีโครโมโซม ค่ะ ต่อไปค่ะ ซูมเข้าไปยังโครโมโซม นักเรียนจะเจออะไรคะ นักเรียนจะเจอสายอะไรเอ่ย สาย DNA เก่งมากๆค่ะ และสุดท้ายนะคะ ซูมเข้าไปยังสาย DNA นักเรียนจะเจอสิ่งที่มหัศจรรย์ที่ทำหน้าที่เป็นสารพันธุกรรม นั่นก็คือ ยีนนั่นเองค่ะ เย้ เก่งมากๆเลยนะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนจะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับบทเรียนเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างโครโมโซม DNA และยีนได้เป็นอย่างดีนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะสรุปให้ฟังอีกรอบค่ะ ภายในโครโมโซมนี้นะคะ จะประกอบไปด้วยโปรตีนและ DNA ค่ะ ซึ่งโปรตีนนี้เราเรียกว่าโปรตีนฮิสโตนค่ะ และภายใน DNA นี้นะคะ เราก็จะเจอสารพันธุกรรมค่ะ ที่ทำหน้าที่ในการควบคุมการแสดงออกของสิ่งมีชีวิตต่างๆนะคะ ซึ่งเราเรียกว่ายีนนั่นเองค่ะ และครูก็มีกิจกรรมให้นักเรียนได้ลองฝึกความคิดความสร้างสรรค์ด้วยตนเองนะคะ โดยให้นักเรียนวาดรูปแสดงความสัมพันธ์ระหว่างโครโมโซม ยีน และ DNA ค่ะ พร้อมทั้งอธิบายรายละเอียดให้ชัดเจนและเข้าใจนะคะ และให้นักเรียนส่งไปยังห้องเรียน Google Classroom ของเราค่ะ เมื่อนักเรียนทำงานเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนสามารถส่งงานได้ตามช่องทางนี้ค่ะ สแกน QR Code เข้าห้องเรียน เข้า Google Classroom แล้วก็ใช้รหัสห้องเรียน เข้าสู่ห้องเรียนของเราค่ะ คุณครูจะมีใบงานแล้วก็มีใบความรู้ไว้ให้นักเรียนนะคะ และนักเรียนสามารถตรวจเช็คคะแนนของนักเรียนได้เองค่ะ โดยใช้ LINE แอดของคุณครูค่ะ คุณครูขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะ ที่มีความตั้งใจดูคลิปนี้จนจบ แล้วก็สามารถเรียนรู้ไปพร้อมๆกันกับเพื่อนๆได้นะคะ ถ้านักเรียนคนใดมีข้อสงสัยอะไร อยากสอบถามคุณครูเพิ่มเติม หรืออยากให้คุณครูอธิบายเรื่องอะไรเพิ่มเติม นักเรียนสามารถสอบถามได้นะคะ แล้วก็สามารถติดต่อหาคุณครูได้ทุกๆช่องทางค่ะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ กับเรื่องโครงสร้าง DNA ค่ะ บ๊ายบาย